สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้มาดามมีพริกนะคะ พริกนี่ มันกำลังออกดอกเลย เห็นไหมคะ ทีนี้มันหนาว เราจะทำยังไงดี แล้วไอ้นี่ ผักชีลาวกำลังออกดอก เราไม่มีที่เก็บนะคะ บ้านเราเล็ก เราก็ไม่มีที่ที่จะเอาต้นไม้ไปใส่ในบ้านเหมือนบ้านเพื่อนๆ ทีนี้เราจะทำให้ยังไงให้มันรอด มาดามก็เลยมีวิธีทำนะคะ อุปกรณ์ นี่ก็คือราวตากผ้าที่เราใช้ตากผ้าชิ้นเล็กๆนะคะ ซื้อมาจากเมืองไทย ใช้ตากไอ้ชุดชั้นในผ้าเช็ดหน้าทำนองนี้ แล้วก็นี่ ผ้าอันนี้นะคะทำง่ายๆค่ะ สไตล์มาดาม ก็ทำเลยนะคะ นี่ค่ะ แล้วก็เอานี้วงเข้าหากันก่อน ไม่ต้องเย็บไม่ต้องอะไรเลยค่ะ นี่ วงเข้าหากัน แล้วก็เอานี้สอด สอดเข้าไปเลย นี่ค่ะ มันก็จะเป็นวงให้เรา แล้วก็รวบอันนี้เข้ามา รวบเข้ามาเลยค่ะ มันก็จะกันหนาวได้ในระดับหนึ่งนะคะ ถึงจะไม่ไม่มาก นี่ตรงนี้ทำไง เอายางเลยค่ะ มัดเลย แล้วก็กันแมลงด้วย หน้าหนาวก็จะมีพวกแมลงอะไรนี่ค่ะ มันก็หลบหนาวเหมือนกันนะคะ นี่ค่ะ สองตอนก็เสร็จ นี่เรามีที่แขวน เราก็แขวนเลยค่ะ เรามีที่แขวน เห็นไหมคะ เป็นมุ้งเลยค่ะนี่มันก็กว้างพอสมควรสำหรับสองกระถางก็ก็วางได้ค่ะ แต่ก่อนที่เราจะคลุมให้เรียบร้อยเราก็รดน้ำก่อนนะคะ รดน้ำมันให้เรียบร้อยก่อนค่อยคลุมมัน เพราะว่าหน้าหนาวนี่น้ำมันก็จะอยู่ได้นานนะคะ คลุมให้ดีเลย ไม่ให้มันปลิวออกไปได้ ลมมันก็จะแรงเราก็เอาไม้ทับไว้ นี่ค่ะ สองอันก็ เอาเข้าหากัน คุมเข้าหากันเลย อืม เป็นไงคะเพื่อน มองเห็นไหมคะนี่ มาดามจะให้ดูใกล้ๆ ห่อไว้เลยค่ะนี่ ผักชีกับต้นพริกนี่ห่อไว้เลย เนี่ยข้างบนเราก็แขวนไว้อย่างนี้ ข้างล่างเราก็ทำให้ดีหน่อย ทับให้เรียบร้อยนะคะ เพราะว่าเดี๋ยวแมลงอะไรมันจะเข้าไป เราก็ต้องทับให้เรียบร้อย ดูนะคะ นี่แหละค่ะ มาดามทำแบบนี้นะคะ เผื่อมันจะได้กินนะคะ <laughs> คลิปนี้ถ้ามีประโยชน์สำหรับเพื่อนๆทุกคน ก็เอานำไปใช้ได้นะคะ นำไปใช้ได้เลย ไม่มีลิขสิทธิ์ <laughs> ขอฝากไว้เพียงแค่นี้นะคะ Madam Kapi Tanner ขอบคุณมากนะคะ กดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้มาดามด้วย ขอบคุณมากค่ะ กันหนาวนะคะ กันหนาวแล้วก็กันแมลงได้ด้วย ก็ลองดูต่อไป ทดลองไปเรื่อยๆค่ะ ขอบคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ